สวยไหมคะแม่ๆต้นไม้เดือนแห่งความรักสีชมพูหวานแหววเลยเป็นอย่างไรกันบ้างคะฝีไม้ปลายงวงของน้องมินนี่มาแล้วจ้า ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้น้องนางจะมาดูฝีไม้ปลายงวงนะคะ ว่าไม่ได้วาดรูปนานแล้ววาดมาจะเป็นในรูปแบบใดนะคะพ่อจ๋าต้องผสมสีเพิ่มเติมให้มันเข้มกว่านี้นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ที่สนับสนุนสั่งจองภาพวาดของน้องมินนี่เข้ามาค่ะ ไปกันต่อค่ะ คุณแม่บอกว่าอยากได้ลายเส้นชัดๆ คมๆ เอาแบบสะใจไปเลยจ้า ไปกันต่อจ้า วาดไปด้วยก็กินไปด้วยนะคะแม่ๆปากนี่ไม่ได้หยุดนะคะเคี้ยวตลอดเวลา <laughs> โอเคเลิศเลิศเลิศลงมาเลยลูกลงมาเลยลูกจ๋าเออเก่ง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 
ลงตามลงตามตามลง
นี่ค่ะ จัดลายให้แบบเข้มๆสะใจสะใจไปเลยจ้าสวยๆต่อไปเรามาลงใบกันจ้าคุณแม่ส่งภาพมาอยากได้เป็นสีชมพูนะคะสวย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 ไปกันค่ะ ต่อไปจะสีชมพูเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆตีเออเป็นชั้นๆขึ้นไปค่ะ โอเค สวย ในกล้องมันอาจจะมืดๆหน่อยนะคะแม่ๆแต่ความจริงสีชมพูสดสวยมากเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะ เออขึ้นสูงหน่อยลูกสูงหน่อยเออเป็นชั้นๆเป็นมิติขึ้นไปค่ะโอเคค่ะ สวย โอ้โหแดดแรงไปแสงแรงไปขออภัยค่ะต่อไปทางขวาเสร็จแล้วทางซ้ายค่ะ เติมใบทางซ้ายตีจนแป้นโยกแล้วพ่อจ๋า <laughs> โอ้สวยจังเลย ไปกันค่ะ เออเออต่ำๆเด้อลูกต่ำๆเออค่อยๆเป็นชั้นๆขึ้นไปค่ะโอเค สวยไหมคะแม่ๆชมพูหวานแหววเหมาะกับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักมากๆเลยค่ะต่อไปมาลงพื้นกันค่ะแม่ๆนี่พื้นก็จะไปในแบบว่าสีเขียวอมเหลืองหน่อยนะคะ เขียวไปมันก็จะดูมืดไปเนาะนี่ก็เป็นเขียวอมเหลืองค่ะ ท่านใดสนใจภาพวาดของน้องมินนี่ทักข้อความได้เลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยค่ะ บางท่านไม่สะดวกแชทไม่สะดวกพิมพ์น้องนิกพี่ขออนุญาตโทรหาได้ไหมโทรได้เลยนะคะเบอร์โทรอยู่หน้าเพจหรือว่าอยู่หน้าช่อง YouTube นะคะแม่ๆทักไลน์ทักข้อความมาพูดคุยกับหนูได้นะคะราคาหลักร้อยเท่านั้นเองค่ะไม่ได้แพงนะคะแม่ๆ <laughs> แต่ว่ามาออกจากหัวใจจากความตั้งใจของน้องมินนี่อย่างแน่นอนนะคะ ระหว่างที่น้องวาดเราก็มีกล้วยมีอาหารให้น้องกินอยู่เรื่อยๆนะคะแม่ๆหนึ่งภาพน้องจะวาดประมาณไม่เกิน10 นาทีนะคะ วาดวันละ1 ถึง 2 ภาพนะคะโอ้สวยจังเลย ขอบพระคุณคุณแม่ที่สนับสนุนภาพวาดของน้องนะคะ เดือนแห่งความรักขอให้ท่านมีความสุขมีความรักที่ดีนะคะ การงานการเงินที่ดีนะคะกิจการเจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมคะแม่ๆต้นไม้เดือนแห่งความรักสีชมพูหวานแหววเลยเป็นอย่างไรกันบ้างคะฝีไม้ปลายงวงของน้องมินนี่มาแล้วจ้า ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ